สู่ RoV
ไม่ตึงแค่นานเฉยๆแต่เกมแรกอะตึง
ใช่ใช่
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะ
ตึงตึงแต่ไม่นาน
เกมแรกมันเกมตามอ่ะ
ปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ใช่ใช่ มันกล้าเล่นด้วยแหละมันรู้ว่ามันต้องเล่นยังไง แต่ไอ้พวกเคียนั่นน่ะรู้เยอะ
ลิไอ้ลิเลียอยู่ซ้าย
Lạc thân, rồi ta sẽ tìm được nàng.
โอ้มีหน้ามาอีกโอ้
เฮ้ยโกโกโกไป
กระตุกจิตกระตุกจิตกระชากใจปะเนี่ย
สู้ผมไม่ได้นะ
Chiến đấu để bảo vệ.
เสียบฟิกละ
แต่พลิก
เดี๋ยวโซนไว้พี่เดา
3 นาทีมีฟิกนะ3 นาที3 นาทีลิเลียน่ามีฟิกนะ
โอเค เอ้ยป่วนได้พี่โดเรา
เฮ้ยผมน่าจะไปกว่าเมื่อกี้ คิดไว้อยู่ โอ้เสียดายว่ะน่าจะรอดักทิปเปิล
บูเจ็บดูบูเจ็บ
เฮ้ยมันมา นนถอยตาม
Chiến lệ không phải kết thúc
นพอไม่เอา
vì sinh mạng nhân lành.
เอาลำมา
เฮ้ยผมไปนะผมไปนะรอบนี้ผมไป
ได้ตายเนี่ยลีเลน่า
ได้นะได้นะ
โจมตี
มีฟิกแล้ว
ตาย
ได้นะได้นะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้เอ้ยลูบูสี่ว่ะ
โอ้ไม่มี damage จากพี่แบงค์อะ
Thắng không chiêu, bại không nản.
An ally has
โอ้ ตาย
อ๋อไม่ตายว่ะ
been defeated.
สวย
เนี่ยนึกว่าตายละ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวไปเก็บมานาหลังป้อมมานะ
ได้ เฮ้ย
ไม่มาไม่มาไม่รู้เยอะ
โอเค
แต่ถ้าเป็นเมื่อกี้อะตายละเกมเมื่อกี้
แม่งแปลกเดี๋ยวนะแม่ง
ลีเลน่ามาร์กรัวๆละในพุ่มในพุ่ม
ใช่
เฮ้ยพี่นนท์ยังไม่ตีนี่ว่ะพอเดี๋ยว
ความรู้เยอะ
Lạc thân, rồi ta sẽ tìm được nàng.
สี่ละสี่ละ
เอาได้พี่ก๊อฟเอาให้มันเจ็บนะ
เฮ้ยแบงค์ตามมาหน่อยแบงค์ตามมาหน่อย
โอ้ยโหแม่งมา
สอง
You have defeated an enemy.
ผมไม่ได้แล้วว่ะพี่
โดน
เรียบร้อยเข้ากระบา
รันโดนสวย
Has been defeated.
เปิดครับเดี๋ยวร้อยนี้2 วิ ครับลบหน่อย
ยังนะ <laughs>
อยู่แล้ว
เอาไม่สี่น้องสู้พี่ได้หรอ
ไปอยู่ไปอยู่ไปกลับไปอยู่ไปอยู่เฮ้ยพี่นนท์ไปเอาบู
เข้าบูได้นะเข้าบูได้ไม่เข้าได้
พี่นนท์มีบูแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
พี่เอาพี่ได้เล่นยาวๆได้นะมันโกงอยู่
ทีเดียว
2 วิ2 วิ
ถอยก่อนถอยก่อน
ยังไม่พร้อม
ไม่ตายเนี่ยเรียน
เฮ้ยตาย
Quét dọc giang sơn.
โอ้โหเหี้ยผมลากไม่ทันว่ะ
อารัมน่าจะไปนะอารัมน่าจะไปนะ
An ally has been defeated.
มีรองเท้า
ผมยกมันได้โดนอะเรนาไม่ลากไม่ทัน ใช่มันเข้าบูมันเข้าบูมา
ยิงบูทีนึงยิงบูทีนึงไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยมันลากออกแล้วมันลาก
ได้อยู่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 กลางไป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 
ลิเลียลิเลียอยู่ลิเลียอยู่
ยังไม่พร้อม
รอพี่โดโซน
Has been defeated.
คิดเหมือนจะง่ายนะนั่นเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
Làng thần, rồi ta sẽ tìm được nàng.
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยอุตส่าห์วิ่ง
โอ้มิ่งรำคาญ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
โอเค เจ็บหนัก
แบงค์ตายไป
ไปโจ๊กเกอร์เนี่ยฮะ
เอ้ยโจ๊กเกอร์อะไรอ่ะ ไม่มี mana ไหมเนี่ยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ฟิก6 นาที6 นาทีมีฟิกที6 นาที5 ทีไอ้6 นาที5 วิ
damage ได้พอ
You have defeated an enemy.
มีหน้านะมีหน้านะ
มีหน้าตัวเดียวนะ
ไม่ไหวแรงพี่แทงป้อม
Ultimate.
Attack the enemy.
ไม่ได้อะไม่มี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
An ally has been defeated.
เคลียร์กลางอ่ะพี่ผมรอเล่น
เกมนำ1,000ไป
เอ้าเฮ้ยทำไมโดนใส่คลิปวะ
ไปละไปละ
เดินหน้าเจ็บ
Để bảo vệ.
มันต้องกลับบ้าน
เอาล่างเดียว
ล่างได้นะ เอ้ยลิ้นหน้าไม่ยอมกลับบ้าน
เดี๋ยวไปโดนอันติ
เฮ้ยซ้ายขวาพี่
พี่โดนเอ้ยพี่กอบล่างเยอะล่างเยอะ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
เก็บมานา
โดนนะ
โดนเนี่ย
โดนโดนโดน
ตัวอะไรไม่รู้
โอ้เหี้ย
มีหน้า
มันเสียล้างปะเอ้ยไม่มันไม่มีล้างล้างมั่วเลยกู
กลางกลางสองดูบูอยู่กลาง
มีขวามีขวา
Hắn không kêu.
Skill ultimate พร้อมแล้ว
ยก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 
เกี่ยวโดนเกี่ยวโดนโจ๊ก
กำลังไปกำลังไป
มันจับผม
An enemy has been defeated.
ระวังโป้ระวังโป้
ตาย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 
ตายตายตาย
ตาย
โอ้เขียนไม่โดนมันแข็งมันแข็ง
ผมฟรีอยู่ฟรีอยู่โอ้โหไม่ตาย
อุ้ยนิดเดียว
เดียว
แขนสั้นนิดนึงเย้ เกือบตายแล้วไอ้ตัวเหี้ยอะไร
โดนปะ
สวยพี่
ไม่โดนนั่นน่ะ
โดนนั่นน่ะ
ตาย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 
สวยสวยครับ
มันพุ่งเล่นไงเรียบร้อยเด็
เอ้ยตายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แบงค์ตามหน่อยแบงค์ไม่ต้องกลับบ้านนะแบงค์ไม่ต้องกลับบ้านนะ
โอเคครับ
ผมเคลียร์กลางก่อนนะ
มีผมมี เก็บเลยเก็บเลย
Dragon has been defeated.
โอ้ติดป้อมไม่ได้เลยกับ มันไงนี่วะตึกจัดนี่
กลางสองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นกับแบงค์ก่อนแบงค์เอาไว้เลย
ปิ ดป้อมบนได้นะไอ้โจ๊กมันอยู่กลางอยู่เลย
มันมาผมนะ
ริปโป้ริปโป้ริปโป้
เยอะอยู่อ่ะ
ได้บนได้บนได้บน
ผมเล่นกับมันนะ ก็แรงจังวะ
เล่น กับมีนาแม่งไม่ได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
แม่งตึกจัด
ตาย
An enemy has been defeated.
โอ้ยเดียว เรียบร้อย
โหไม่น่าเล่นกับมันเลยว่ะนนท์
Nice assist.
อืม ผมยังไม่มีตัดเลือดอ่ะนึกว่าได้ตัดเลือดละ
มันจับยังมันจับยัง
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
An ally has been defeated.
ได้แค่นี้พี่ก๊อฟสวยพี่
Ultimate.
ทางไว้ก่อนทางไว้ก่อนสวยน่าจะได้อะไรมาน่าจะได้อะไรด้วย
Shut down.
โอเคพี่
Onslaught.
มียกนะ โอ้ยกไม่โดนได้ไง
ถอยก่อนถอยก่อนนะพูดผมตายเองว่ะ โอ้โหแม่ง
Shut down.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอามา reset reset นนท์เดี๋ยวพี่หิวะ เก็บเลือดเลย
เอยอีกนะได้ละได้ละตัดเลือดได้ละ
สลับ
Attack the enemy.
ไอ้นี่กันหน่อยดิกันหน่อยเฮ้ยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เคลียร์บนก่อน
สองวิมี บอกไว้บอกไว้มีตัดเลือดละ
Your tower has been destroyed.
นิปโป้มันเจ็บแล้ว เดี๋ยวเคลียร์กลางให้โอ้กลางสอง
An enemy has been defeated.
พี่แบงค์ก็ติดได้ติดเลยนะพี่แบงค์ไม่ต้องเก็บไว้นะพี่
ได้ได้
ผมรอไอ้นี่อยู่
โดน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 โอ้โหไม่โดน
โดนโดน ไม่มีโดนนะ
กำลังไปกำลังไปโค้
สวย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 
ได้อย่างเดียวนะ
สวยครับสวย
Destroyed.
เดี๋ยวจะเสียป้อมมา
พี่เคลียร์
โอ้
กลาง
ยโดนว่ะ
An enemy has been defeated.
เอาให้เล่นหน้าแรกอะ โอ้แม่งสายฟ้าไม่ติดอีก
โอ้โหยังต้องพุ่งหนีไปเลยว่ะ
You have been defeated.
ตายแล้ว
จะไปไหนวะนะจะไปไหนอะ
An enemy has been defeated.
เล่นได้เล่นได้ผมเล่นได้เพื่อน
เมียนติละเมียนติละ เอาล่างได้นะโกตีดาร์
มีตัดเลือดแล้วใช่ไหม
มีละพี่มีละ
Dark Slayer has been defeated.
ไม่เสียล้าง
เสียล้างเสียล้าง
ถอยถอยถอยก็ได้
Chiến trường thẳng tiến.
ตังน้ำ3,000ไม่ค่อยเล่นได้ปะโอ้ย เอาตัวนะเนาะ เอาเหี้ยพี่ออกแบบเลือด
โลโบโลโบโลโบ
เหี้ยออก ได้ เกมนำ
โจมตี
ไอ้เปลี่ยน
Ta sẽ tìm được nàng.
โอ้โหนี่เลยไม่ตาย
โดน
โอ้พี่มา
มันจับแล้ว
มีห้า
ครับ
มันจับแล้ว
สองวิพี่ฮิวอีกที
Bloodbath.
สวยครับ
ไหวเหรอโจ๊กไหวเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ที่บ้านกัน
Your team has destroyed a tower.
โลโบเคลียร์
ไม่ตายว่ะไม่โอ้โห
ให้มันสู้อ่ะ
ดึงศัตรูไว้ก่อน ฉันจะโจมตีป้อม
ทางเข้า
กลางได้กลางได้โลโบอันตีไปแล้ว
ไอ้แปด
แตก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 
Team has destroyed a tower.
ผมเริ่มไม่พร้อมนะถอยได้ถอยนะ
ถอยก่อนถอยก่อนก็ได้แบบ
ตัดเลือด ไอ้ยปิดล่างได้แล้วนะล่างแล้วก็มังกร
เอาล่าง
Your team has destroyed a tower.
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มันมาละมันเปิดละ
Holy Dragon has been defeated.
ไป
Vì sinh mạng dân lành.
เอ้ยไม่เล่นนะไม่เล่นรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
กำลังไปช่วย
ว่าจะแอบกันหน่อย
โอ้โหว่ามันไม่จับว่ะโก้
ไม่น่ามาเลย
มีหน้ามันวิ่งมาเอาผมอ่ะมันจะตายแล้วเนี่ยมีหน้าครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
An enemy has been
หลอกตายหลอก ตายหลอกตาย
ตายตายห้าวนัก
defeated.
เอ้ยแบงค์ผมมายิว
โดนโอ
จบได้นะ
เคโอเค
กลางจบกลาง
An
คิดตัวเดียวคิดตัวเดียว
กีฬาเจ็บเอ้ยมันเจ็บหนัก
enemy has been defeated.
เอาเล่นจบเล่นจบเลย
มาจบได้ป่ะมาจบได้ป่ะ
กลับไปอยู่
Double kill.
ได้ครับ
ไม่เล่น
พี่โก้ตึงผมเมียนตี
Your tower has been
พี่แบงค์ตีแล้ว
ตายตายตาย
destroyed.
ไม่ได้ว่ะ
Ultimate.
คิดอยู่ว่าคิดหมด
ได้ ผมแทงให้อยู่ตีเลยตีเลยผมมีแข็ง
คลิปหมด
ไม่ไหวว่ะไม่เอามาก่อน
Chiến đấu
เนาะ
Dominating.
bảo vệ.
ได้เหรอ
ได้พี่จบไปเลย
Ace.
เลือดเราเต็มทุกตัว
สวยงานสแลม
โอ้โหมันเล่นดีมากเนาะเดี๋ยว โอ้แม่งไม่น่าขอโทษเลยเฮ้ยไม่น่าไปกดแรงเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันเพราะว่าเป็นที่พี่ปะวะ แต่ว่ามันไม่ได้คอนอ่ะนนท์มันเข้าใจปะ
คือพี่อะ ไม่มันใกล้คอนแล้วไงพี่อีกไม่กี่ดาว ไม่เป็นไรชิวอยู่
ไม่รู้ตัว
ดีจวดอ่ะ
คือละตู้ ต่อไปแอคหน่อยละกัน